อ่ะโอเคคุณแพทพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ
ตอนสมัยเด็กๆก็มีความคิดเสมอว่า เอ๊ะ ทำไมเราตื่น เราไม่อยากตื่นนอนเลย
อืม
เราอยากนอนตลอดเวลา ไปโรงเรียนก็เหนื่อย
ครับ
ไปอะไรก็เหนื่อย แต่ตอนนั้นนะคะ ไม่ทราบว่าตอนกลางคืนน่ะ จะในฝันจะมีเด็กสองคนแก้ผ้า
ครับ
แล้วเขาบ้านสมัยก่อนมันจะมีโรงทานนะคะ โรงทานแล้วก็มี บ้านหลังที่สองด้านหลังจะเป็น ห้องครัวจะเป็นบ้านแม่บ้านนอนกันนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วพอ พอตอนกลางคืนเด็กสองคนเนี่ยก็จะมาเรียก ในฝันเนี่ยจะนอนห้องเดียว
ครับ
ด้าน ด้านที่ติดกับ เอ่อ พอลงบันไดไปเดินไปสักหน่อยก็จะเจอ โรงถ่าน
ครับ
เขาก็จะมาเรียกไม่ลงไปก็ไม่ได้ ก็เล่นกับเขาทุกวันต้อง ต้องมาเรียกอะค่ะ เลยก็เลยสงสัยว่าทำไม เขาถึงใส่ ตัวดำ เขาบอกเขานอนอยู่ในเนี้ย
อืม
ถามว่าทำไมนอนในนี้ล่ะ
ครับตอนนั้น
เขาบอกเขาไม่มีที่นอน
ตอนนั้นคุณแพทประมาณสักกี่ขวบได้ครับ
ตอน ตอนประถมอะค่ะ
น่าจะประมาณสัก
สองสามขวบ ประมาณประถมสองประถมสาม
อ๋อครับผมครับครับ
ค่ะ
น่าจะสักประมาณแปดเก้าขวบอะเนาะประมาณนั้น
แล้ว ค่ะได้ค่ะ
ครับ แล้วก็ไปเจอเพื่อน
แล้ว ตอนหลัง
อ่า
ค่ะ เป็นเด็กผู้ชายสองคน มาตอนหลังถึงได้รู้ว่า เขามีเด็กตกน้ำตายที่บริเวณบ้านนะคะ ที่บ่อตรงนั้นน่ะ ที่เราสร้างบ้านทับอยู่
ครับ อ่าฮะ
เขา เขา แล้วเขาก็มา มาเรียกเราไปเล่น ซึ่งจิตเรามันคงอ่อนสมัยนั้นนะคะ
ครับ
ก็ไปกับเขา แล้วก็เป็นอย่างนี้มา จนโตค่ะ
อืม
หรือจะเอาเรื่อง พ่อปู่ดีที่บ้านมีศาลพระภูมิศาลหนึ่ง ก็ทุกคนเรียกว่าปู่ ปู่ดูแลบ้าน คนแถวบ้านก็จะเห็นท่านประจำ
ครับ
ตอนกลางคืนที่เราเป็นเด็กอะ เราจะมองเหมือนกับว่าตาเราจะมองไป เหมือนเราคิดไปเองนะคะ แต่ตาเรามองเหมือนมองทะลุห้องได้อะ แล้วจะเห็นท่านเดินวน
อ่าฮะ
วนตรวจ ความเรียบร้อยอย่างนั้นนะคะ
ครับ
ตะเกียงท่านถือตะเกียงมือหนึ่ง แต่ตะเกียงไม่จุดไฟ
อืม อือฮึ
แล้วก็มี ครั้งหนึ่งที่ใกล้ชิดมากคือห้องนอนเป็นห้องเล็กๆแล้วตื่นมากลางดึก
ครับ
ท่านกำลังจะเดินผ่าน ท่านก็ค่อยๆหันมา <coughs> ค่อยๆหันมา แล้วก็เจอตากัน
อืม
ตัวเองก็หยิกตัวเองนะคะ มันก็เจ็บ แล้วก็พยายามจะหลับตา
ครับ ก็คือไม่ได้ไม่ไม่ได้ฝันแน่ๆคือหยิกตัวเองแล้วคือไม่ได้ฝัน
ให้ตา อืมไม่ลืม แต่ก็คอยเขมว
อ่าฮะ
ไอ้คือคือหลีตา
ครับ
พอหลีตา ท่านก็ยังหันมาอยู่แล้วก้มเข้ามาใกล้ๆ
อือหือ
หลับเลยค่ะ หลับหรือสลบไม่รู้อะจนถึงเช้าเลยอะ
เอา คือไม่รู้ตัวไปเลย แล้วแล้วแล้วเพื่อน
เป็นที่แรกนะคะ ที่ได้เล่าอะ
อ่าฮะ ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วแล้วผมย้อนถามนิดนึงแล้วเพื่อนตัวดำเราไปไหนแล้วอ่ะ
ทุกวันนี้ก็ เอ่อเวลาไหว้ศาลตายายก็จะตั้งรูปเอ่อเหมือนกุมารนะคะไว้ให้เขา
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วก็ซื้อเสื้อผ้าให้เขาใส่
แต่คือยังเห็นอยู่เหรอฮะ
ทุกวันนี้เขาก็ดูแลอยู่ค่ะ ทุกวันนี้เวลาอะไรที่ไม่ดีอะไรยังไงอ่ะเขาก็จะบอก
เหรอ
เขาจะมาบอกเราว่า เออ
มามายังไงฮะ
อย่าทำนะ อะไรคล้ายๆอย่างเงี้ย
มา
ตอนที่สมัยนู้นน่ะปีนบ้านอะไรบ้านมันไม่มีของเล่นใช่ไหมคะ
มา ครับ
จะตกบ้านก็บอกว่าระวังนะจะตกแล้ว จะจะมีการบอกกันตลอดอะค่ะ
อ่า คือคือเราได้ยินเป็นเป็นเป็นเสียงเลยเหรอฮะ
ว่า ว่าเราอะต้องระวังตัว นั่งมอเตอร์ไซค์ออกไปกับพี่ชาย ก็จะมาบอกว่า อย่าไปนะ
ครับ
ถ้าไปอะจะตกรถ
เอา
เราก็ไม่เชื่อสุดท้ายก็ตกจริงๆ
เออคือได้คือการได้ยินเนี่ยคือได้ยินเป็นเสียงเลยเหรอฮะหรือว่าหรือ
เป็นเสียงค่ะ แต่เป็นเสียงคนรู้จักคนที่สนิท
อ๋อ
อย่างเช่นเสียงพี่เลี้ยง จะตกบ้านนั้นเสียง
อืมก็คือเป็นเสียงเข้าหูเลยแบบนี้ใช่ไหมครับ ร่วมรับฟังและแชร์ประสบการณ์หลอนๆของคุณได้ที่นี่ทุกค่ำคืน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ร่วมแชร์ประสบการณ์ง่ายๆด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ แล้วอย่าลืมมาติดตามกันนะครับ Lucky Live Shock